สวัสดีครับวันนี้ผมมาเปิดโครงการใหม่นะครับโครงการนี้อยู่ตำบลบึงน้ำรักอำเภอธัญญะจังหวัดปทุมธานีนะครับแปลงนี้อยู่พิกัดคลอง14นะครับคลอง14ฝั่งตะวันตกนะครับนี่ครับ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกมาเพียงแค่800 เมตรครับไม่พูดไม่ผิดครับฟังไม่ผิดนะครับ800 เมตรเข้ามาจากถนนรังสิตนครนายกเลียบคลอง14ฝั่งตะวันตกเข้ามาแค่800 เมตรครับถึงแปลงที่ดิน นู่นครับที่แปลงที่ดินนี่ผมอยู่ท้ายแปลงครับแปลงที่ดินนู่นติดถนนด้านยางด้านหน้าครับนี่ครับ แปลงที่ดินเรามีทั้งหมด17แปลงนะครับแบ่งเป็นแปลงละ50ตารางวาแล้วก็แปลงละ1งาน20ตารางวาครับนี่ครับ ทีนี้ผมอยู่ท้ายแปลงแปลงนี้จะเป็นแปลงสุดท้ายครับแปลงที่17ครับเนี่ย แปลง1งาน20ตารางวาก็หน้ากว้างอยู่ที่34ลึกอยู่ที่14เมตรครับนี่ครับความลึก แล้วก็ พิเศษคือทางโครงการถมที่ดินให้สูงถึงเมตรกว่าๆเลยครับในความสูงจาก ระดับถนนเดิมมาขึ้นมาเมตรกว่าเลยนะครับนี่ครับนี่ให้ดูเลยนี่ลงมาให้ดูเนี่ย สูงมากครับถมมาครับถมดินแน่นๆเลยครับนี่ถมใหม่ๆเลย ดินแน่นๆเลยนี่ดูความสูง สูงมากครับดูเห็นตัวรถครับ ความสูง ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมเลยครับ ตรงนี้แปลงที่ดินเราถมให้แบบแน่นๆจุกๆเลยนะครับ นี่ครับที่ดินถมแน่นเลยถมแน่นด้วยครับเนี่ย นี่รถบดอัดเรียบร้อยแล้ว แน่นเปี้ยเลย ตัวนี้แปลงที่17ตัวนี้1ไร่2งาน20ตารางวาเนี่ย1ไร่20ตารางวาเราขายอยู่ที่ตารางวาละ 4,000 บาทก็ตกอยู่ที่ 480,000 บาทครับแปลงนี้ ไล่ไปเลยครับ แปลงที่1ไร่2 20ตารางวานี้ก็จะขายอยู่ที่ตารางวาละ 4,000 ส่วนแปลง50ตารางวาที่อยู่ด้านหน้าหน้ากว้างอยู่ที่14ลึกที่14เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับขายอยู่ที่ตารางวาละ 4,500 บาทครับ ก็ตกอยู่ที่ 225,000 บาทครับนู่นที่อยู่ข้างหน้าเลย ราคาแตะต้องได้ครับ แล้วก็ ที่ดินก็สะดวกสบายมากใกล้ถนน รังสิตนครนายกแล้วก็น้ำประปาก็จะเป็นน้ำประปาส่วนภูมิภาคนะครับส่วนนี้ ถนนโครงการนะครับถนนตรงนี้ทางโครงการมอบเป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้วครับ ก็ทางอบต.ก็จะมาทำถนนคอนกรีตให้นะครับเนี่ย ถนนกว้างถึง8เมตรเลยนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ขึ้นรูปถนนครับทางอบต.เขาจะทำให้อยู่ เป็นถนนคอนกรีต ซื้อไว้เป็นทำเลอนาคตได้เลยครับซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้ครับขายราคาก็ไม่แพงแล้วที่ดินเราถมให้เรียบร้อยด้วย นี่ครับบรรยากาศดีมาก ที่เห็นครับ นี่ก็ด้านท้ายแปลงก็เป็นสวนกล้วยนะครับ ที่เห็นเนี่ยสวนกล้วยใหญ่เลย ด้านข้างก็เป็น ด้านหลังนี่เป็นทุ่งนานะครับเนี่ยอยู่ทุ่งนาที่สวย ด้านที่ติดถนนก็จะเป็นคลอง14นะครับติดถนนลาดยาง นี่ทีนี้ก็จะเป็นถนนนะครับนี่หมุด แต่ละแปลงก็จะเป็นปักไม้อยู่ครับเนี่ยแต่ละแปลง นี่ความกว้างก็ประมาณนี้ครับ ลึก14เมตรกว้าง34เมตรครับ120ตารางวาครับนี่ครับ ถนนกว้างถึง8เมตรนะครับเป็นถนนทางอบต.จะทำให้เป็นถนน คอนกรีตครับ คุณลูกค้าที่สนใจนัดชมแปลงที่ดินได้ครับติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับ0891584880นะครับสวัสดีครับ